ฉันอาจจะโชคไม่ดีเรื่องชีวิตคู่อะแต่ว่าฉันโชคดีที่ มีเพื่อนดีๆอย่างพวกเราทุกคนเลย
อืม โอ้ก็เขาถึงบอกไงว่าเพื่อนอ่ะมีไว้ใช้
เฮ้ย ได้เห็นลูกกลับมายิ้มได้ ไม่ทุกข์เหมือนแต่ก่อนแล้ว มันมีความสุขมากเลยอะค่ะ โอ้ยไม่หรอ
ไม่เอาแล้ว
ก็พวกเจ๊ๆอะออกปฏิบัติการล้างบางสามีโหด
พร้อมลุยใช่ปะล่ะ
เก่งแล้ว เก่งจัง
ขอบคุณทุกคนนะ มา
<laughs> มา
สุดท้ายที่เธอคือความเจ็บช้ำเท่าไร